คลิปนี้พาเพื่อนๆมาชมงาน Alter Ego Listening Party ของน้องลิซ่าล่าสุดค่ะ สอง ชุด สอง สไตล์มาเสิร์ฟกันค่ะ มีคลิปของน้องลิซ่าเปิดเผยออกมาค่ะทุกคนเป็นบรรยากาศอยู่ในงาน Alter Ego Listening Party สำหรับการแสดงความยินดีกับอัลบั้มใหม่ของน้องลิซ่านั่นเองนะคะ น้องลิซ่าพี่อลิสเต้นอย่าง enjoy เลย สนุกสนานมากๆเลยก็วันนี้ลูกสาวแบบแต่งตัวเป็นน้องวิกซี่มาปะคะเนี่ยมีเดซินี่ด้วยทุกคนมาเฉลิมฉลองสำหรับอัลบั้มใหม่ Alter Ego ของน้องลิซ่านั่นเองนะ ลูกสาวคือ enjoy สนุกสนานมากๆเลยนะคะ เสื้อก็จะเป็นสีดำสีขาวเป็นลายๆประมาณนั้น และนี่ก็คือเค้กเพื่อนน้องลิซ่าของเรานะคะ โอ้โห เค้กสวยมาก เป็นรูปดาวนะคะเนี่ย แล้วก็จะประดับไปด้วยสีทอง แล้วก็เขียน Alter Ego out now Congrats Lisa ยินดีด้วยนะคะน้องลิซ่าค่ะ Alter Ego ปล่อยออกมาแล้ว แล้วก็ได้รับเสียงชื่นชมถล่มทลายจริงๆ น้องลิซ่าก็คือสนุกสนานจริงๆเลยนะคะเนี่ยม่วนจอยมากค่ะน้อง หายเหนื่อยแล้วนะคะ นี่คือที่สุดของอัลบั้มที่ปล่อยออกมา โอ้โห เหลือแต่แฟนคลับนี่เลยค่ะทำหน้าที่กันให้เต็มที่เพื่อน้องลิซ่าของเรา สนุกม่วนจอยนะคะ ทั้งน้องลิซ่าและก็แฟนคลับเลยล่ะ beat มันๆจริงๆนะคะเนี่ย ภาพที่น้องลิซ่านะคะ ยืนอยู่กับทนายของน้องนั่นเองนะจ๊ะจอชไบเดนอ่าพี่เขานี่ก็คือโอ้ถึงไหนถึงกันนะจ๊ะ มีคุยงานที่ใต้บ้านเราเนี่ยน้องลิซ่าก็เรียกมาเลยค่ะ เออ ยืนคุยกับทนายใดๆนะคะ เป็นชุดที่ สอง ของน้องลิซ่าสำหรับ listening party นะคะเนี่ย ในคืนนี้ที่ แอล เอ ว่าอย่างนั้นเพื่อนๆ แล้วก็ชุดแรกก็คือเต้นกันสนุกสนานมากๆเลยนั่นเองนะ ชุดแซ่บมากชุดคุยกับทนายแบบแซ่บแบบปัง ซึ่งตอนนี้นะคะก็คือจะเป็นห้วงเวลาของการจัด listening party แล้วเพื่อนๆดูชุดของน้องลิซ่าวันนี้แบบเป็นหนูวิกซี่มากๆเลยค่ะ คือจึ้งมากค่ะ sis เลิศมากจริงๆค่ะ รางวัลของคนเก่งนะคะ น้องลิซ่าน่ารักมากๆเลยทำงานก็เต็มที่แต่ว่าเวลา enjoy นะคะ น้องลิซ่าก็สุดจริงๆค่ะ เดี๋ยวถ้ามีคลิปรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ จะนำมาเม้าท์มอยนี่ก็คืออยู่ในห้วงของงาน listening party ดีใจกับผู้โชคดีทุกท่านนะคะ ที่ได้เข้าไปหาน้องลิซ่า